Así que dale pum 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 pum, le fuego a mi sazón, son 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 son. Yo empiezo con mi bom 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 bom. Espero tu call, vete dame el go. Si tú me llamas, nos vamos pa' tu casa.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bigbike Story นะครับมาเจอกับผมเคโต้นะครับ วันนี้ผมจะพามารีวิว ZX25 ท่อ JP ปากแดงเสียงนุ่มนี่ เดี๋ยวมาดูเจ้าของรถกันเลยครับพี่แซมสวัสดีครับพี่แซมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่พี่แซมนะครับเป็นเจ้าของ ZX25 คันนี้นี่ เดี๋ยวจะให้พี่แซมรีวิวนิดหน่อยครับเอาเดี๋ยวท่อเพราะตรงอื่นรีวิวไปหมดแล้ว ว่า ตัวท่อตัวเนี้ยราคาเท่าไหร่ครับพี่
ก็15 15ก็คือ15,000เนาะ
15,000
15,000ครับ ตัวนี้
15,000สั่งกี่วันครับพี่
สั่งช่วงนี้แก งานน้อยก็เลยได้ไวหน่อย
อ๋อ
ก็ประมาณ3 วันก็ได้แล้วครับ
3 วัน
ใช่
ตรงนี้เป็นไทเททั้งหมดเนาะ
ใช่ครับไทเททั้งหมด
โอ้โหสวยมาก สีสวยจริง คอโดยเฉพาะคอตรงนี้สวยมันตัวนี้เลเซอร์ว่าอะไรนะพี่
คาวาซากิ ZX
25R
25
Limited อ๋อ JP Racing อันนี้เป็นคอบอมสวยสวยสวย แล้วก็มาดูข้างในครับนู่นๆข้างใน นี่ใยแก้วหนาๆ พี่ได้จุกลดเสียงมาด้วยไหมครับ
ตอนแรกว่าจะสั่งแต่ว่าแกบอก เสียงเบาอยู่แล้ว
อ๋อเสียงนุ่มอยู่แล้วไม่ต้องใส่
ZX เออใช่ไม่ต้องใส่
โอเคครับไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะแยะครับเดี๋ยวให้พี่แซมสตาร์ทรถฟังเสียงกันดีกว่า รบกวนพี่แซมนะครับ โอ้ เสียงนุ่มมากพี่
ได้ครับได้
เสียงนุ่มมากครับ เดินเบานะครับเดินเบานุ่มจริง สวยเดี๋ยวว่ะอยากได้เดี๋ยว JP สปอนเซอร์ โฆษณาให้ช้างด้วยหน่อย สุดยอด เดี๋ยว ขออนุญาต พี่แซมลองเบิ้ลดูหน่อยนะพี่
ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวลองเบิ้ลเดี๋ยวฟังเสียงรอบสูงดูครับเพื่อนๆ โอเคครับเพื่อนๆพอหอมปากหอมคอเนาะ ก็ท่อ JP ZX25R ของพี่แซมนะครับ คนหล่อมากบอกเลย คนเหนือกระเจ้า
หรอ <laughs> คนเหนือครับคนเหนือ
คนเหนือกระเจ้า ชนจังหวัดไหนนะพี่
คนจังหวัดน่านครับ
จังหวัดน่านนะครับ ใครที่อยู่น่านก็ติดต่อพี่แซมได้นะครับเผื่ออยากเจอกับZX25R เนาะเผื่อวันไหนเอากลับบ้านใช่ไหมพี่
ได้ได้ ได้ครับ
เอาขึ้นรถกระบะไปเพราะว่าขี่ไปมันคงไกลน่าดู
น่าจะพอสมควร
คนก็หล่อรถก็หล่อครับ นี่คือสีดำโครงแดงครับ ZX25R สีดำโครงแดงหนึ่งเดียวในชลบุรีนะครับ สีนี้หนึ่งเดียวในชลบุรีครับ เด่นมาก นี่ แต่งเต็มลำนะครับ นี่ อะไรแต่งเต็มลำแมกนัมเรซซิ่งช็อป สุดเบาะก็สุดนะครับคันนี้ถือว่าสุดมาก มีกันดีดด้วย มีกันดีดด้วย นี่ โอเคครับเพื่อนๆก็การรีวิวท่อ JP นะครับ ZX25R ของพี่แซมนะครับ ก็จบไปแล้ว ก็หอมปากหอมคอนะครับ เสียงพอรอบตัดไปหนึ่งดอกอ่ะพอได้รู้ feel ก็แล้วกันนะ ยังไงก็ขอบคุณพี่แซมมากนะครับ ที่เป็นแขกรับเชิญในวันนี้นะครับขอบคุณมากครับพี่สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ช่อง Bigbike Story ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมกับพี่แซมลาแล้วนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
บายครับ